MS Group โตสวนกระแสเดินหน้าขยายตลาดส่งออกเครื่องสำอางสกินแคร์มากกว่า 45 ประเทศทั่วโลก MS Group ตลาดส่งออกเครื่องสำอางสกินแคร์มากกว่า 45 ประเทศทั่วโลกที่ล่าสุดนั้น พร้อมทุ่มงบ 200 ล้านบาท สร้างโรงงานมาตรฐานนวัตกรรมระดับโลก ตั้งเป้าเป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้าความงามยอดนิยมแบบ One Stop Service ครบวงจรเพื่อรองรับกระแสความต้องการสินค้าทั้งในและต่างประเทศ โดยคุณดวงฤทัย โชติบูรณ์วงศ์ ตำแหน่ง CEO และ Co-Founder ได้กล่าวว่า ปัจจุบัน MS Group นั้นมีความพร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าในทุกๆด้าน ผ่านบริษัทในเครือทั้ง 6 บริษัท สามารถผลิตสินค้าเครื่องสำอางได้หลากหลาย และครอบคลุมทุกกลุ่มสินค้า ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในทุกกลุ่มธุรกิจ มีการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆให้กับลูกค้าอยู่เสมอ โดยเชื่อว่าการที่สินค้าจะประสบความสำเร็จได้ ไม่ใช่แค่หน้าที่ของลูกค้าแต่เพียงอย่างเดียว แต่คือหน้าที่ของเราในการช่วยคิด แล้วเราก็จะต้องมั่นใจว่าสินค้าจะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าในแต่ละตลาดได้
ค่ะในส่วนของ MS Group นะคะเรามีบริษัทที่ครบวงจรนะคะแล้วมีทั้งหมด6บริษัทนะคะเราก็มีเป้าหมายในการที่จะขยายความเติบโตของ MS Group ของเราโดยรวมนะคะประมาณ 20% นะคะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยโควิด -19 เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะคะทางเราก็เลยมี ศักยภาพในการที่จะขยายตลาดไปตะวันออกกลางไปต่างประเทศต่างๆนะคะแล้วก็เราก็พร้อมที่จะพร้อมเสิร์ฟประเทศไทยด้วยนะคะณวันนี้เรามองเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีศักยภาพเราจะนำพาความรู้ความสามารถของเรานะคะจากที่เราได้ส่งออกไปทั้งหมด 45 ประเทศนำกลับเข้ามาใช้ในประเทศไทยนะคะแล้วพร้อมที่จะตอบโจทย์ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็ SME ที่มีความมุ่งมั่นอยากจะออกแบรนด์ของตัวเองนะคะ MS Group ตรงนี้เราก็พร้อมและมีศักยภาพมากพอค่ะแตกต่างกันค่ะอย่างบริษัทแรกคือ MS Union Enterprise นะคะบริษัทนี้ก็เป็นนำเข้าด้านบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามทั้งหมดนะคะแล้วก็ทำแบรนด์ให้กับลูกค้าในประเทศไทยนะคะส่วนบริษัท MS Beauty Line นะคะก็เป็นบริษัทส่งออกนะคะเรามีตัวแทนเรามีแบรนด์ของเราเองอยู่ทั้งหมด 45 ประเทศแล้วเราก็รับจ้างผลิตสินค้าแบรนด์ต่างๆขายไปทั่วโลกนะคะส่วนบริษัทที่ 3 ก็คือบริษัท MS First Enterprise นะคะเรามีโรงงานอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 9 ค่ะโรงงานของเรามีมาตรฐาน GMP ISO นะคะแล้วก็มี R&D ของตัวเองเรามีมาตรฐานในการรองรับในการผลิตสินค้า ทุกสิ่งอย่างนะคะที่เป็นทำแบรนด์ให้กับลูกค้า และเราก็มีโลจิสติกในการ QC ทุกสิ่งสินค้าทุกอย่างให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนอีกโรงงานหนึ่งก็คือ CK Dispenser อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 8 นะคะ โรงงานนี้เป็นโรงงานที่ผลิตหัวปั๊ม หัวสเปรย์หัวโลชั่นต่างๆนะคะ เรามีลูกค้าในประเทศและต่างประเทศ เราก็มีความพร้อม และณวันนี้นะคะ CK ก็มีความพร้อมในการที่จะขยายโรงงานนะคะ เรามีซื้อที่อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 6 นี่ก็คือหนึ่งในแผนของการขยายธุรกิจของเรา เราซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะเริ่มต้นสร้างโรงงานใหม่ของเราเกี่ยวกับพวกปั๊มพวกโลชั่นปั๊มสเปรย์ปั๊มโลชั่นนะคะ ในเดือนหน้านี้นะคะ ส่วนอีกโรงงานหนึ่งก็คือโรงงาน Color Queen นะคะ Color Queen เป็นโรงงานที่ตั้งอยู่ที่บางพลีน้อยนะคะ บนพื้นที่กว่า 10 ไร่นะคะ โรงงานนี้เป็นโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับเมคอัพครบวงจร ลิปสติก อายไลเนอร์ มาสคาร่าทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ เราก็มีความพร้อมด้านนี้ และตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการขอ GMP แล้วก็ ISO อยู่นะคะ ส่วนโรงงานสุดท้ายของเราก็คือโรงงานอยู่ที่อินโดนีเซียคือ MS Union นะคะ เป็นโรงงานที่เราผลิตสินค้าเกี่ยวกับเมคอัพนะคะ ครบวงจรเช่นกัน ชื่อแบรนด์ Ectica และแบรนด์นี้ก็ขายอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งณตอนนี้เมื่อโควิด -19 เริ่มกลับมาดีขึ้น เราก็มีความพร้อมในการที่เราจะขยายกลุ่มธุรกิจ และเรามีความเชื่อมั่นว่ากลุ่มธุรกิจของ MS Group จะขยายตัวโตขึ้นอย่างน้อย 20%ค่ะ เราก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยเราจะเอาอาจจะเอากลับมาพัฒนาให้กับประเทศไทยเรา นี่ก็คือจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งว่า ดวงอยากที่จะทำสินค้าให้กับคนไทย ซึ่งมีความต้องการที่จะสร้างแบรนด์ตัวเอง แต่ไม่ได้มีเงินเม็ดเงินมากมาย เราไม่ได้ต้องการที่จะทำกับธุรกิจใหญ่โตกับบริษัทใหญ่ ๆ นะคะ แต่เราต้องการผู้ประกอบการทุกคน ใครก็ตามที่มีความฝัน อยากที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยากที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยากจะทำแบรนด์ตัวเองทำแบรนด์ตัวเล็ก ๆ หาเลี้ยงครอบครัว หรือคนที่มีงานประจำแต่มีความฝันว่าอยากจะทำแบรนด์ตัวเองและขายของให้ MS Group เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะดวงไม่ได้บอกว่าบริษัทของ MS เนี่ยใหญ่ที่สุดหรือดีที่สุด แต่ดวงมั่นใจว่าถ้าคุณเลือกทำงานกับ MS Group เราจะเป็นบริษัทที่มีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนคุณเดินเข้ามาในครอบครัว คุณจะมีความอบอุ่น คุณจะมีที่ปรึกษา คุณจะเหมือน feel like home อะค่ะ นี่คือสิ่งที่ดวงมีความมุ่งมั่นและอยากจะทำค่ะ